รวมบ้านทั้อาศัยย่านรามอินทาใกล้รถไฟฟ้าโครงการ The Connect 12ซอยร,รามอินทรา65เป็นทาวน์โฮม2ชั้นหลังบุมงบ้านสไตล์โมเดิร์นเดินทางง่ายใกล้แฟชั่นไอแลนด์ภายนอกค่อนข้างสวยงามตัวบ้านมี3ห้องนอน2ห้องน้ำด้านหลังต่อเติมเป็นห้องครัวและมีพื้นที่ซักล้างให้ด้านข้าง บิวอินเฟอร์เนเจอห้องครัวมีอ่างล้างจานให้เรียบร้อยแล้วด้านบนห้องนอนติดเหล็กดัดผ้ามา่านพร้อมเข้าอยู่อาศัยได้เลยโครงการบ้านราชพ้์หาไทยราชโครงการบ้านเดี่ยวรามินหา,หาไทยราชเป็นบ้านสองชั้นขนาดใหญ่หลังมุมมี3ห้องนอน3ห้องน้ำภายในโครงการล่มรื่นพร้อมมีการปลูกต้นไม้รอบๆโครงการ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีขับเเฮาสะไว้น้ำสนามเด็กเล่นถนนเมนกว้างเดินทางสะดวกใกล้แฟชั่นไอซ์แลนด์เทสโก้โลตัสและบิ๊กซีโครงการอาเคปาร์ครามินทารามคำแหงเป็นทาวน์โฮม3ชั้นตัวบ้านติดกับถนนเมนใหญ่เข้ามาภายในบ้านห้องแรกเป็นห้องโถงสามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศได้ ด้านหลังตัวบ้านสามารถทําเป็นห้องครัวหรือห้องเตรียมน้ําให้แขกก็ได้ส่วนด้านล่างมีห้องน้ำหนึ่งห้องด้านหลังบ้านต่อเติมให้เรียบร้อยแล้วสามารถเป็นที่ซักล้างหรือสวนหย่อมก็ได้ส่วนด้านบนมี2ห้องนอน1ห,ห้องน้ําห้องนอนใหญ่สามารถวางเตียงขนาด6งฟุตได้เป็นเจ้าของบ้านพร้อมอยู่ได้แล้ววันนี้พร้อมรับข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่เจมา